ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเสียงเอียงเต็มอยู่ข้างในอุ้ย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  งานงอกเลยครับ หลังนี้ปลานิลใสสวยครับ เขาปีนี้ง่วงไงแห้งพี่น้อง ครับผม งามกันทั่วหน้าทั่วตาครับพี่น้องปีนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมกับบรรยากาศตอนเช้าๆครับตาแจ็คเอาอีกแล้วนะครับมาดักกุ้งอีกแล้วครับผมไปพี่น้องไปเบิ้งครับผม มากับดุดดาวอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ โอ้มีเต็นอยู่หลังมุ้งมีเต็นอยู่หลังมุ้ง อุ้ยหอยคือหลายแท้ โอ้ยมีอยู่ตัวนี้ ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่พอได้อยู่ พอได้อยู่ แต่ว่ากุ้งมันตัวฝอยครับพี่น้องครับผม ตัวฝอยงามอยู่งามอยู่ ไม่ถอย ตัวฝอยครับงามอยู่ครับพี่น้องครับผมแต่ว่าหอยคือหลายแต่ละ อืมงามครับงาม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  มาแล้วครับมาแล้วครับ ผมให้เบิ้งตัวกุ้งพี่น้อง ครับเต้นดงเด้งดงเด้งเลยพี่น้อง ครับ อืมกุ้งฝอยงามอ่ะ สวยแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปดูอีกหลังนึงครับ นี่ครับ พอได้ครับพอได้พอได้ ใส่ถังไว้ด้วยเขา ดูอีกหลังหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้หลังนี้กับเขา หลังนี้กับเขาอยู่ครับ ครับนี่ครับ พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่ครับผม โอ้ตัวโตสีใสขึ้นน้ำครับเนาะ โตมันสีใสขึ้นน้ำไปเดี๋ยวอีกครับ มีอยู่สี่หลังครับมือนี้ครับผม โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับผม เขาปีนี้ง่วงไงแห้งพี่น้อง นี่ครับผม งามกันทั่วหน้าทั่วตาครับพี่น้องปีนี้ครับ เพราะว่าปีนี้น้ำค่อนข้างดีพี่น้อง จังหวะจะโค่นได้เบิดครับผม อ่ะ อีกหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับ ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเสียงเอียงเต็มอยู่ข้างในอุ้ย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  เอาแล้วครับงานงอกเลยครับ หลังนี้ปลานิลใสสวยครับกุ้งก็มีพี่น้อง โอ้ยครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ ปูก็มี หอยก็มีกุ้งก็มีอยู่พี่น้อง ไปครับตั้งนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ หลังนี้หลังนี้มาแล้วครับหลังนี้มาแล้วพี่น้อง ปลานิลไซสวยปลานิลไซสวย โอ้กุ้งฝอยก็มีอยู่พี่น้องกุ้งฝอยก็มีอยู่ครับ พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่ นี่ครับนี่ครับ ตาแจ็คมีอีกหลังนึงครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวขอหาก่อน ลืมมองใส่ใส่ไปทางไหนโอ้โอเคเห็นแล้วครับ ดูครับมาดูครับ หลังสุดท้ายเด้อพี่น้องมือนี่ใส่ไว้ซี่หลังครับ อุ้ยปลานิลอีกแล้วใส่สวยอีกแล้วนิดใส่สวยอีกแล้ว ปลานิลใส่สวยอีกแล้ว กุ้งก็มีกุ้งก็มี นี่ก็ปลานิลอีกแล้ว ครับ ปลานิลใส่สวยอีกแล้วครับผม นี่ครับกุ้งฝอยก็มีอยู่ครับ ฝอยมีอยู่เนี่ยพี่น้องกุ้งฝอยมีอยู่ด้วยครับนี่เต้นดุงเด้งดุงเด้งเลย โอ้ย มันปลานิลสองตัว นี่ครับผม อ่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวตาแจ็คจะบอก สูตรเหยื่อนะครับอู้คุณกุ้งไหมกุ้งไตเต็มอยู่คุณไหม อ่ะโอเคครับพี่น้องครับผมหลังจากนี้ไปเบิ้งสูตรเหยื่อของตาแจ็คครับมื้อนี้ตาแจ็คใส่สูตรเหยื่ออย่างเด้อพี่น้องเด้อไปดูกันครับ โอ้สะอ่อนกุ้งคุณไหม จะตัวงามกุ้งไหม คุณไหมพี่น้อง อืม จะตัวงามมาหลดปลานิ่นใส่ง่ายอยู่ครับนี่ ใส่สวยเลยครับนี่ นี่คือกันครับ ผมใช้กะปิแค่นิดเดียวเพื่อแต่งกินนะครับแล้วก็ฟางข้าวครับผมแล้วก็หัวอาหารปลาดุกแช่น้ำไว้ห้านาทีใช้ได้เลยครับ คนเข้ากันเลยครับพี่น้องครับ นี่ตาแจ็คจะดักไปหนึ่งคืนเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากหนึ่งคืนแล้วมาสำรวจกันครับว่าตาแจ็คจะหมานบ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผม ออกกิน แค่ได้กินหัวอาหารเอ้ยแค่ได้กินกะปิสักนิดนึงอะโอเคละครับผมอย่าใส่บ่ต้องใส่หลายครับพี่น้อง ใส่หลายแล้วจะกระโดดเป็นแนวอื่นเลยครับผมใส่แค่พอได้กินพ่อครับพี่น้องครับผม โอเคครับ ครับแบบนี้ก็ได้เลยนะครับนี่ได้เลยพี่น้องเอ้ยได้เลยครับพร้อมใส่เลยพี่น้องครับผม